อันนี้ถ่ายจาก ระเบียง ห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ค่ะ คือ ระเบียงข้างหลังค่ะ เอ่อใส่ลูกกรงนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มีตะข่ายกันนกเข้าค่ะ แต่ขอโทษนะคะ ไม่ได้ก็ไม่ได้ต้องต้องต้องเตรียมไอ้ที่ตัดเหล็กไหมคะ แล้วก็ตัดผ้ากรรไกรเตรียมกรรไกรตัดผ้าเอ่อได้ในร่อนนะคะ ที่เขาทำแบบว่า กันนกเข้ามาขี้ใส่ห้องเขาอะค่ะ แต่แต่ละห้องก็คนอยู่ก็ไม่น่าจะใส่นะคะ แล้วคนไม่อยู่แล้วค่อยใส่นะคะ ถ้าคนอยู่นะนกคงไม่กล้าเข้ามาแล้วค่ะ เพราะคนอาศัยอยู่แล้ว แต่ทีนี้นะคะ ขอบอกตามตรงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เหล็กนะคะ นี่เหล็ก แล้วข้างนอกก็เป็นตะข่ายนะคะ ตะข่ายนี่ค่ะ ตรงนี้คือที่ตากผ้านะคะ ที่ตากผ้า พอดีวันนี้เนี่ยฝนตกอากาศเย็น ก็มายืนทำคลิปอยู่ที่นี่นะคะ นี่คือระเบียงหลังห้องอพาร์ตเมนต์ค่ะ ที่อาศัยอยู่ประจำนะคะทุกคนนะ มองลงไปฝั่งตรงข้ามไม่มีตึกนะคะมีน้ำมีฝนตกตอนนี้ก็น้ำท่วมเจอนอง ที่ว่างค่ะ ที่ว่างเขากำลังทำเป็นที่ตกปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยังไม่ทำสักทีนะคะ รอไปตกปลา จะไปขายของ ขายน้ำ ขายผลไม้ ให้คนตกปลาค่ะ ขนมปัง เอ่อ แซนด์วิชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำค่ะ นะคะทุกคน โอเคนะคะร้อยผัวมาถ่ายคลิปหลังระเบียง เออ นั่งมาแล้ว เปิดประตูแล้ว แค่นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เขามาเบิงบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ